สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมันเส้นกันนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาปอกเปลือกนะคะ เราต้องเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมาปอกเปลือกกันเลยค่ะ ปอกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เห็นไหมจุดดำๆ จุดดำๆเวลาเราปอกเสร็จเราต้องเอาจุดดำๆออกก่อนนะคะ นี่ ปอกเสร็จแล้ว จุดดำๆมาออกเลยค่ะ <laughs> อยากให้เห็นหน้า เอาจุดดำๆออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหั่นกันเลย ตัดครึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นแผ่นแผ่นหนาๆหน่อยนะคะ หนาประมาณสัก2 เซน 2 เซนนะคะ ความหนา แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นแท่งยาวๆประมาณ 5-6 6-7 เซนประมาณนั้น ประมาณ 6-7 เซนนะคะ หั่นเป็นแท่งค่ะ หั่นเป็นแท่งนี่ แท่งสวยๆ เริ่มมาแล้ว หั่นเป็นแท่งนะคะ เวลาเรานำไปทอด แท่งประมาณนี้เวลาเรานำไปทอดมันจะกรอบทั้งแท่งกรอบพอดีค่ะ ถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยมันจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ มันก็จะไม่ฟินเท่าไหร่เวลากิน หั่นไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะไปตั้งน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อน น้ำมันร้อนแล้วเราลงเลยค่ะ เดือดๆเลย ใช้ตะเกียบเกลี่ยเกลี่ย มันจะไม่ได้ติดกันนี่ มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เบาไฟลงนิดนึง เดี๋ยวเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ สีสวยแล้ว ปิดไฟตักออกได้เลย ของว่างเด็กๆนะคะ ถ้าใครชอบนัวๆก็ใส่ผงสไปซี่ หรือเกลือนิดหน่อยก็ได้ อร่อยค่ะ